Come on, buddy, let's go.
โอเคครับ สวัสดีจ้า วันนี้จะมาเล่น Veera ให้แลให้ดูให้ชมนะครับผม Veera มันเป็นตัวที่แบบต้องการของมากเลยนะช่วงต้นเกมเราก็อย่าไปแจกไปตายมาก skill หนึ่งก็ตอดไปเลย ไม่ต้องกลัวว่ามะนาวมันจะหมดนะ ใช้ไปเลย ช่วงต้นเกมให้กดศัตรูได้ เนี่ยพอมันมาแล้วก็หลบ อย่าไปแลกเลือดอ่ะพูดง่ายๆ ทีมเราไม่มีตัวฟาร์มด้วยนี่หว่าไอ้เหี้ย top form top form แล้ว สกัดกูฟาร์ม top form นะเว้ย top form ใช้ไปเรื่อยๆเลย skill หนึ่ง ทีแรกเราจะออกไอ้ ลูกแก้วเหลืองๆนะ ออกแค่ขั้นเดียวพออันนี้เนี่ยได้ละ ออกขั้นเดียวพอนะแล้วก็ไปออกรองเท้าเจาะเกาะเวทนะ เอาแค่รีมานา รีเลือด ช่วง level up ก็พอแล้ว ไม่ต้องกลับบ้านบ่อยไง อ่าฮะมาดิ โอ้โหเรียบร้อยดิ first blood ไปดิเพื่อน คือ Veera เป็นตัวที่แบบใส่ชุดเดียวแล้วก็ออกมานะไม่ต้องแบบยืนแช่ เลนเลยขนาดนั้น ตอน fight กันก็ไม่ต้องไปยืนแช่ให้เพื่อนเห็นนะ skill ชุดเดียวออก skill ชุดเดียวออก มันเป็นตัวที่มันแรงนะเว้ยถ้ามันมีของแล้วล่ะ กลางเกมก็ เอื่อยๆหน่อย เฮ้ยว้าว ได้ first แล้วตังเรามาว่ะ เอามังกรอยู่นั่นน่ะเพื่อนไม่มีใครมาเลย โอ้มันจะตายแล้ว อะไรมึงอ่ะ ตายเหมือนเหวออะไรมึงเหวออ่ะเพื่อน แก๊กสองตัวนะ <laughs> นี่เนี่ยหมดธรรมดานะจ๊ะไม่ใช่ลงแรงนะ Veera มันไม่ควรจะลงแรงแต่ว่ามันก็ยังลงได้ถ้าไม่มีตัวเลือกวงเล็บ นะ แต่มันก็เก่งนั่นแหละใครว่าเล่นไม่ได้มันก็เล่นได้แหละแต่มีตัวอื่นที่มันดีกว่าไง มาเว้ยมาเว้ยมาเว้ย มาละมาวะ ไอริเรามาวะ ทีมเราไม่มีฟาร์มวะเนี่ยถ้าเราชนะก็ ถือว่าสุดยอดนะ
Wow.
ทีมเราไม่มีตัวฟาร์มนะจ๊ะ มาดิ มาดิ อ้าว เรียมะ เฮ้ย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 เกือบไปจ้า เกือบไปนะ ของเริ่มมา นี่จะออกไปเป็นบูมสติ๊กก่อนนะชิ้นที่3นะเป็นออกเป็นบูมสติ๊กเลย เริ่มมีปากมีเสียงมาฝ่ายนั้นสกัดบอกขอ200นะจ๊ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ มึงเจอวิลล่าไอคิว2,000ไอ้สัตว์200มันน้อยไป เจอไอคิว2,000ด้วย มันมาแล้วมันมาแล้ว กระทืบโลงกัน มาดิมาดิมาดิ เฮ้ยมาดิมาเดี่ยวหรือเปล่าจะมาเดี่ยวหรือเปล่าล่ะ โธ่ ไม่มีคนตีมังกรอะทีมเราอะ โคตรอนาถเลย โอ้ย ตังเราน้อยกว่ามันนิดนึงยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ไม่กลับแล้วบ้าน หลบแบบดิจิตอลสิ ถ้าเราไม่หลบนี่เราอาจจะตายได้เลยนะตัวเลนก็มาบวกนะ การตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวก็เป็นสำคัญนะการเล่นวีล่า ถ้าเราตัดสินใจช้ากว่านิดนึงเราก็อาจจะ ต้องเพ่งได้นี่มาวะ มาวะ เรียบร้อยดิแบบเนี้ยเรียบร้อยดิ เรียบร้อยไปจี เฮ้ยร่างตัวร่างตัวร่างตัว ร่างตัว นี่ มานาหมดมานากูหมดเพื่อนมานาหมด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  แต่ก็ยังได้ level up พอดีนะเห็นไหมเรามี ของชิ้นแรกอะที่เราออกมันจะบวกตอนเรา level up เว้ย เราจะมี mana ทันพอดี 3-0 ละ ทีมเราไม่มีฟาร์มนะจ๊ะ จะได้บนสติ๊กแล้วเว้ย มาทำไมอ่ะ ชุดเดียวดิชุดเดียวไปดิ หลบเดี๋ยวดิ เกือบตายกลับบ้านไป กลับบ้านไปพ่อหนุ่มไปกลับบ้านไป ดึงมาดึงกลับไม่โกง <laughs> ดึงไปดึงมา มันจะเอาให้กูดีกว่าฟ้าเพื่อน เฮ้ย ไม่เอา ฮุกมึงเคยฮุกโดนบ้างไหมเนี่ยหาแก๊ก ฮุกไม่เคยโดนเลยกูเห็นมึงเนี่ยเป็นศพไป เป็นศพไป อ้าวบน กลางว่ะกลางว่ะ เรียบร้อยดิเรียบร้อยไปดิเรียบร้อยไปดิ มาดิเพื่อนมาดิเพื่อนมาดิมาดิไปดิสวยดิ เห็นไหมชุดเดียว มาว่ะ มันต้องเดินอ่ะต้องเดินแก๊งเรื่อยๆอ่ะวีล่ามัน skill มี skill 2ไง stun แล้วก็ เป็น combo ชุดเดียวอ่ะเป็นตัวฮีโร่ที่แบบ combo ได้ชุดเดียว burst ได้เป็นตัว burst damage ได้เลย มีทั้ง ulti มีทั้ง skill 1 skill 2นะ ชุดเดียว ควรเหมาะกับการเดิน มากๆเสริมในการ damage เพื่อน เริ่มมีปากมีเสียงกันนะทีมเรากับทีมมันนะ มิสเตอร์เจ นี้ไม่มีป่านะเด็กๆอลี่บอกมาว่าไม่มีป่านะ ได้หน้ากากมาแล้วหน้ากากเจาะเวท ชิ้นแรกนะ แล้วก็เราไม่ต้องออกต่อนะเราออกเป็นมงกุฎต่อเลย พอจริงมงกุฎมันจะมีเจาะเวทด้วยใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้มันเอาออกไปไง เลยต้องออกเจาะเวทเป็นหน้ากากออกมาก่อน เพื่อทดแทนเจาะเวท แล้วก็ออกเป็นมงกุฎต่อนะจ๊ะ เฮ้ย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  มันยังรอดเว้ย มันยังรอดเว้ย มันยังรอดเว้ยได้คิวด้วยเว้ย มันมาเว้ย5-0นะจ๊ะ ออกเป็นมงกุฎแล้วก็ออกเป็น ถ้าได้มงกุฎเสร็จแล้วก็จะกลับมาออกไอ้หน้ากากนี่เป็นไอ้กระทา นูสตาร์ฟอีกนะใช่ป่ะเออใช่ นั่นแหละ ล่างวะล่างได้วะ ล่างเราได้วะ บนเนียนอยู่วะบนเนียนอยู่วะ บนเนียนอยู่วะ เฮ้ยเฮ้ยกลับก่อนดิเพื่อน ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเย็น เรียบร้อยดิเรียบร้อยไปดิ วีล่ามาแล้วจ้ะ เนี่ยเราพยายามเดินแก๊งบ่อยๆอ่ะ อยู่หลังเพื่อนไว้แล้วกูโดนแล้วล่ะเอามาดิมาดิมาดิจะบวกจะมาดิก็มาดิ จะเดี่ยวไหมล่ะตัวเล่นจะเดี่ยวไหมล่ะ
Nope.
โธ่จะเดี่ยวไหมล่ะ ของกูเริ่มมาแล้วเพื่อนดูด้วย วีล่าไอคิว 2,000 นะตัวเนี้ย นี่กูจะตายกับคีปไหมเนี่ย โอเค ได้อยู่ เพิ่มเลือดแป๊บ7 ตัวแล้วอ่ะเพื่อน คุณดูเขารู้ ไม่มีป่าอันนะเรียวมะกูต่อปากต่อกรว่ะ คลองดิเพื่อนไปคลองไป คลองไป คลองไปคลองไป ป่าแบบนี้ report ให้ทีนะ ได้ report มึงอ่ะ นกมันร้องจังว่าวันนี้ ถ้ามีเสียงนกก็โปรดรับฟังด้วย นกกุลิก จะเดิมทึม เนี่ย Staff of Null ต่อ คือเราออกหน้ากากเสร็จแล้วก็มาออกมงกุฎแล้วก็กลับไปออก Staff of Null ต่อนะ แล้วก็มาออกหนังสือถ้าเราเล่นเกมทันอยู่ แต่น่าจะจบก่อนออกหนังสือ โอ้อะไรแก๊กก <laughs> ลับไปโดนดึงเอง โอ้ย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  นี่ถ้ามี buff เนี่ยน่าจะชุดเดียวตายนะ ไม่ตายก็แบบ เกือบตายอ่ะ ไม่ตายก็เกือบตายบอกเลย เฮ้ยไปดีไปดีโอ้ โดนไป เรียบร้อย ก็น่าจะจบแล้วนะ ก็น่าจะจบแล้วนะอันนี้ป้อมแม่งเลยในป้อมแม่งดิโอ้โหรถหายไป5 หลอด 4-5 หลอด
Wow.
โอเคจบดีกว่า จบดีกว่า จบดีเพื่อน จบดีเพื่อนจบดีเพื่อน แต่สตาร์มาแล้ว ก็จบไปละ โดดิ แรงอยู่ ไม่มีฟาร์มด้วยนะเพื่อนๆดู เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนดูไม่มีฟาร์มแต่ชนะ คิดเอาแล้วกันนะ MVP ก็ไม่รู้จะตกถึงใครนะน่าตกถึงเรานะ เราไม่ตายสักตัวนะ คิวไป9ก็ตามสภาพนะ คือมันต้องเข้าออกเข้าออกก็ไปเสริม damage ให้เพื่อนได้ก็เดินไป burst ให้เพื่อน โอเคก็ประมาณนี้นะในการเล่นวีล่านะมันก็เล่นได้ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมบ๊ายบาย